เปิดผลงานละครทั้งหมดของนางเอกสาวพีพีพัชญา นางเอกจากทางช่อง 7 HD คลิปนี้นะคะเราจะมารวบรวมผลงานละครทั้งหมดของพีพีนะคะ ว่าเธอคนนี้เนี่ยเล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง เธอเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่หลายคนชื่นชอบนะคะ และหลายคนก็มักจะเรียกเธอว่าเจ้าแม่ละครเย็นนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเล่นละครช่วงเวลานี้บ่อยมาก ถ้าเป็นละครหลังข่าวเนี่ยนับเรื่องได้เลยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยเล่นละครหลังข่าวเท่าไหร่ ถ้าเล่นก็จะเป็นนางเอกรองนะคะ แต่ละครเย็นเนี่ยเธอเป็นนางเอก หลายคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอในช่วงเวลาละครตอนช่วง1 ทุ่มนะคะ ของทางช่อง 7 และละครเย็นของเธอเนี่ยก็มักจะมีเรตติ้งที่สูงนะคะ แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มนะคะที่มองว่าช่อง 7 เนี่ยดันเธอมากเกินไป ผลงานเยอะไปไหนเนี่ย โดยเฉพาะผลงานละครเย็น เวลาผลงานของเธอลงจอทีไรนะคะ ผลงานของเธอจบปุ๊บ นางเอกที่มาต่อก็มักจะเป็นชิงชิง ชิงชิงจบก็เป็นพีพี ก็เลยมีกระแสดราม่าที่มองว่านางเอกช่อง 7 เนี่ยมีแค่2คนนี้หรอ พีพีกับชิงชิง สลับไปสลับมาอยู่แค่2คนนี้ เอาคนอื่นมาเล่นบ้างก็ได้นะ เบื่อแล้ว แต่ถึงจะมีกระแสแบบนี้ แต่ผลงานของเธอ on air ทีไรนะคะ ก็ฟาดเรตติ้งตลอดเลย แต่เธอก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ฝีมือการแสดงก็ดีนะคะ สมแล้วที่ช่องดันเธอ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าพีพีเนี่ยเล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรก ผลงานเรื่องแรกก็ได้เป็นนางเอกเลยนะคะ ก็คือละครเย็นเรื่องสาวน้อยอ้อยควั่น เรื่องนี้ประกบคู่กับแอมพีรวัตร และก็เป็นผลงานแจ้งเกิดของเธอเลยนะคะ มีเรตติ้งสูงมากๆเลย ผลงานเรื่องต่อมาก็คือละครหลังข่าวเรื่องสารวัตรเถื่อนนะคะ เรื่องนี้เป็นนางเอกรองประกบคู่กับบูมกิตก้อง เรื่องต่อมาก็คือละครเย็นเรื่องรักสลับหน้านะคะ เรื่องนี้ประกบคู่กับก๊อฟอนุวัฒน์ และเรื่องต่อมาก็คือละครเย็นอีกแล้ว ละครเรื่องภูตสาวสื่อรัก เรื่องนี้นะคะประกบคู่กับโตนนท์ แล้วก็กลับมาเล่นละครหลังข่าวอีกครั้ง ในละครเรื่องชาติลำชี เรื่องนี้เป็นนางเอกรอง ประกบคู่กับโหนธนากร และผลงานที่กลับมาร่วมงานกับพระเอกแอมพีรวัตรอีกครั้ง ในละครเย็นเรื่องสะใภ้นางลำ เรื่องถัดมาเรื่องนี้เราชอบมากๆเลย ก็คือเรื่องเจ้าสัวมั่วนิ่ม เรื่องนี้ประกบคู่กับบอมพงศกร เรื่องต่อมาก็เป็นละครเย็นอีกแล้ว ก็คือละครเรื่องกาเหว่านะคะ เรื่องนี้ประกบคู่กับเติมเสวตชัย เรื่องต่อมาก็คือเรื่องสมบัติมหาเฮง เรื่องนี้ประกบคู่กับเบนสันติราช และผลงานที่กำลังจะลงจอในวันอังคารที่ 9 มีนาคมนี้ ก็คือเรื่องบ้านไร่สายสมร เรื่องนี้ประกบคู่กับบอสชนะกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้จะลงจอเหมือนกัน ก็คือละครเรื่องทะเลเดือดนะคะ เรื่องนี้เป็นละครหลังข่าว พีพีเป็นนางเอกรอง ประกบคู่กับโอ๊ตลัทธี และทั้งหมดนี้นะคะก็คือผลงานละครทั้งหมดของนางเอกสาวพีพีพัชญา คลิปนี้ไม่รวมผลงานละครสั้น แล้วก็ผลงานละครเทิดพระเกียรตินะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ ขาดเรื่องไหนไปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แต่เราว่าเราก็รวบรวมมาให้หมดแล้วนะคะ ใครชอบเรื่องไหนก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นให้เรารู้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของพีพีด้วย ที่ใกล้จะ on air แล้วในวันอังคารที่ 9 มีนาคมนี้ ก็คือเรื่องบ้านไร่สายสมร เห็นตัวอย่างแล้วก็น่าดูอยู่นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป